สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการขั้นตอนในการจดทะเบียนสมรสกับชาวรัสเซียนะคะ ซึ่งการสมรสกับชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามเนี่ย เราจะต้องเตรียมเอกสารกันก่อนนะคะ โดยเอกสารที่เราจะต้องเตรียมเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องไปขอใบรับรองโสดกับใบ พาสปอร์ต certificate นะคะ ที่สถานทูตรัสเซีย ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปในสถานทูตรัสเซียเนี่ย เราจะต้องโทรจองก่อนนัดกับเขา และคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์เนี่ย ก็จะเป็นคนรัสเซียเลยนะคะ เราก็จะต้อง คุยภาษารัสเซียหรือไม่ถ้าพูดภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็จะสำเนียงเขาจะฟังยากนิดนึง ก็ต้องตั้งใจฟังเขานิดนึงนะ พอเราไปถึงตามเวลานัดเนี่ย ก็ไปขอคิวใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ยื่นพาสปอร์ต เจ้าหน้าที่เขาจะทำการ copy พาสปอร์ตนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะรับรองให้เราข้างล่างตรงนี้ว่าพาสปอร์ตเนี้ยเป็นของจริงนะ เอกสารอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบรับรองความโสด ที่เรากรอก ก็คือใช้ตัวที่เรากรอกเลย เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะลงลายเซ็นอะไรให้ เราก็เอา2ใบนี้เนี่ยไปแปลเป็นภาษาไทย พอแปลเสร็จเป็นภาษาไทยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นพาสปอร์ต อันนี้รับรองความโสด พอแปลเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บ ไปรับรองที่กงสุล ไปรับรองว่าแปลภาษาไทยเนี้ยถูกต้อง ไปรับรองที่กงสุลก็จะได้เป็นแบบนี้ ตึ๊ดๆ นี่นะ ทั้งสองอันเลย แล้วก็เอาทั้งตัวจริงและสำเนาอะค่ะ ไปที่เขต แล้วก็เอาพาสปอร์ตไปด้วยนะคะ ส่วนฝ่ายที่เป็นคนไทยเนี่ยก็เอาไปแค่บัตรประชาชนก็พอ พอไปถึงเขตปุ๊บ เราก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเราจะขอจดทะเบียนสมรสกับคนต่างชาติ เจ้าหน้าที่ก็จะขอตรวจเอกสารของเรา ใช้เวลา บอกไม่ได้เลยว่านานเท่าไหร่ คือบางคนก็ 30 วัน บางคนก็ 45 วัน ฉะนั้นเราก็ต้อง plan ให้ดีนะคะ คือขอวีซ่ามากันให้ดีว่าจะอยู่ยาวได้กี่วัน เอกสารตีกลับมาที่เขต เขตก็จะเป็นคนโทร มาบอกเราว่า โอเค นัดวันเข้ามาจดได้เลยนะ พอวันที่เข้าไปจดก็ต้องเตรียมพาสปอร์ตของชาวต่างชาติ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของเรา และพยาน2คน แล้วก็ล่าม1คน แล้วในกรณีของหลุยนะคะ สดๆร้อนๆ คือ <laughs> จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่หลุยไปจดเนี่ย จริงๆอะยื่นเอกสารไปตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้ว ตัวเองเนี่ยคิดว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาน่าจะโทรมา โทรมา confirm กับเรานัดวันเราไปจดเนี่ยตั้งแต่วันที่8เมษาแล้ว แต่ทีเนี้ย8เมษาเขาก็ยังไม่โทรมา เราก็เลยโทรไปหาเขาเราแชททางแชท Facebook ไปก่อนเพราะโทรติดต่อไม่ได้ แชทไปเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เช็คให้เขาบอกว่า ตอนนี้เรื่องอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วนะ ก็รอกระทรวงการต่างประเทศตรวจเอกสารอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะนัดมาอีกทีนึง แล้วก็โอเครอ เราก็รอจนถึงเลยสงกรานต์มาแล้ว ซึ่งซาชามีวีซ่าอยู่ได้ถึงวันที่12พฤษภา คือวีซ่ามันจะหมดแล้วอะแล้วนี่มันปลายเดือนเมษาแล้วอะยังไม่ได้จดเลย เราก็เลยโทรไปอีก เขาก็โอเคงั้นเดี๋ยวเขาโทรกลับมา เดี๋ยวเขาเช็คเรื่องให้ แล้วเขาจะโทรกลับมาหาเรา คือวันที่เราโทรไปหาเจ้าหน้าที่อะเป็นวันศุกร์ แล้วเจ้าหน้าที่โทรกลับมาแจ้งกับเราว่า ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจะไม่สามารถนัดจดทะเบียนสมรสได้แล้ว เพราะว่าด้วย นโยบายการควบคุมโรคระบาดโควิดอะนะคะ ก็คือเขาจะไม่รับจดทะเบียนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนสมรสคนไทยหรือว่าคนไทยกับชาวต่างชาตินะคะ แต่ทีเนี้ยเราติดต่อเขาไปวันศุกร์แล้วเราก็แบบขอนัดล่วงหน้ากลายเป็นว่ามันเป็นการนัดล่วงหน้าเราก็เลยวันจันทร์เราก็เลยไปจดได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะ walk in เข้าไปแล้วก็ขอจดทะเบียนวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแนะนำว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็อยากให้ทุกคนวางแผนให้ดี ให้ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะแบบว่าเดินทางไปหรือว่าจะแบบ walk in เข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันควรมีการโทรนัดจองอะไรกันก่อน และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคู่สมหวังนะคะสำหรับรักระยะไกลทุกคนก็สู้ๆนะคะ ยังไม่หมดค่ะทุกคนลืม หลังจากที่จดทะเบียนสมรสเสร็จปุ๊บได้ใบทะเบียนมาแล้ว ใบทะเบียนนี้มีผลกับกฎหมายไทยเท่านั้นนะคะ มีผลกับกฎหมายไทยเท่านั้น หมายความว่าถ้าแฟนเราเนี่ยกลับประเทศไปแล้ว เขายังถือว่าเขาเป็นคนโสดอยู่นะคะ ถือว่าเขายังไม่เคยแต่งงาน เขาสามารถไปแต่งงานกับ สาวรัสเซียคนอื่นอีกได้นะคะ ถ้ายังไม่เอาเอกสารนี้นะคะ ไปแปลและประทับตาที่กงสุลและเอาไปยื่นเรื่องต่อที่สถานทูตรัสเซียจะถือว่าการแต่งงานครั้งนี้มีผลกับกฎหมายไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะต้องใช้มี2ตัวค่ะ มันจะมีคร3กับคร2นะ อันนี้เป็นคร3และอันนี้เป็นคร2เราต้องเอา2ใบนี้ อันนี้มี2หน้า เราต้องเอา2ใบนี้ไปแปล ประทับตาที่กงสุลและเอาไปยื่นเรื่องที่สถานทูตรัสเซียอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้สถานทูตรัสเซียประทับตาแล้วก็มีผลกับกฎหมายรัสเซียนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ แต่งงานไปแล้ว เราสามารถใช้ นางสาวได้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้าเรามีความต้องการจะใช้นางสาวและนามสกุลเดิม เราสามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ได้ จริงๆ เจ้าหน้าที่เขาจะถามเราอยู่แล้วแหละว่าจะเปลี่ยนเป็นนางและใช้นามสกุลสามีไหม แต่ว่าของหลุยเนี่ย หลุยก็คือเลือกใช้เป็นนางสาวแล้วก็ใช้นามสกุลเดิมนะคะ เราก็จะได้ใบนี้มา ใบ รับรองการใช้คำนำหน้านามหญิง กรณีจดทะเบียนสมรส และหลายๆ คนอาจจะรู้มาบ้างนะคะว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็จะมีเพศเหมือนกัน ผู้ชายจะใช้อันนี้แล้วผู้หญิงจะใช้อันนี้ ซึ่งนามสกุลก็เหมือนกันนะคะ เขาก็จะแบ่งเหมือนกันคล้ายๆภาษาฝรั่งเศสเลยเนาะใช่ไหม ถ้าหลุยเปลี่ยนนามสกุล ถ้าตามกฎหมายรัสเซียนะ เปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลสามีเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องเติม A ผู้หญิงจะต้องเติม A นะคะ ถ้าเราไม่เติม A เนี่ย แล้วเราขอวีซ่าเข้าเมือง ตม.เขาก็จะแบบว่างง มันจะ มีปัญหา มีคำถามในการเข้าประเทศ ทีเนี้ยหลุยก็เลยยังไม่เปลี่ยนนามสกุล เพราะว่าที่ไทยอ่ะมันจะต้องเปลี่ยนให้ตรงกับสามีทุกตัวใช่ไหม หลุยก็เลยยังไม่เปลี่ยน ถ้าเราจะไปขอวีซ่าก็ต้องไปที่เขตอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นนาง และเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลสามีที่เติม A ตอนไปที่เขตนะคะ แนะนำให้เอาทะเบียนบ้านไปด้วย ซึ่งถ้า search หาในเน็ตเนี่ย เขาก็จะให้เอาทะเบียนบ้านไป สมุดทะเบียนบ้านไปด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าเขตเขาจะเปลี่ยนให้ เพราะในทะเบียนบ้านเราจะเป็นนางสาวเนาะ แล้วก็นามสกุลเดิม เขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นนาง แล้วก็นามสกุลใหม่ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากสะใภ้รัสเซียนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วรอบนี้